สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการโม คาปาของตัวนี้กันบ้างครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกบอร์ดอะไรแต่ว่าเป็นบอร์ดฟ้าซิงค์เงินแล้วกันไม่ใช่ซิงค์ทองครับ ตัวนี้ผมจะเป็นทำการโมคาปากันซึ่งตัวนี้มันมีคาปาให้แล้ว1ตัวนะนี่ตัวใหญ่สีเขียวนี่ ค่าที่มันให้มาก็จะอยู่ที่ 6,800 ไมโคร 35 โวลต์ตัวนี้ครับ ซึ่งตัวเดียวจริงๆถ้าเราใช้วัตต์ไม่มากมันก็เพียงพอแล้วเพราะว่าตัวมันใหญ่พอสมควรแล้ว แต่ว่าระดับเทพอย่างเราแล้วเราจะมาใช้ แค่ 6,800 เองเหรอมันไม่ใช่ <coughs> มันจะต้องบ้าพลังครับสำหรับสาย DIY อย่างพวกเราใช่ไหม ผมก็เลยไปเตรียมคาปามาอีก2ตัวนี่2ตัวก็เพียงพอแล้ว เพิ่มอีก 5,600 ครับตัวนี้ 5,600 ก็เลยไปหาคาปาได้มาอีกจริงๆผมมีเยอะครับแต่ใส่แค่2ตัวก็เกินพอละเพราะว่าถ้าเราใส่เยอะๆเยอะเกินไปบางทีเวลาเราเปิดแล้ว BMS มันตัดไง BMS น่ะเวลามันจ่ายไฟเข้าคาปานะมันเหมือนช็อตเลยแหละเพราะว่ามันจ่ายได้เร็วมากเลย มันก็เลยช็อตดูมองว่าเหมือนช็อตมันก็เลยตัด ก็เลยไม่ใส่มากดีกว่า ตัวคาปาตัวนี้นะครับผมจะเลือกใช้ที่มันเป็น 5,600 ไมโคร 35 โวลต์เพราะว่าที่ต้องเลือกใช้ 35 โวลต์เพราะว่าบอร์ดตัวนี้ มันจะรองรับไฟตั้งแต่ นี่มันบอกอยู่ 12 ถึง 24 เห็นไหมตรงนี้ 12 ถึง 24 โวลต์ก็คือ มันสูงสุดได้ถึง 24 โวลต์ไงไฟที่มันใช้สูงสุดน่ะเราจำเป็นจะต้องเผื่อไว้ประมาณ 25% 20% ครับ ก็คือต้องโวลต์ที่คาปาที่ใช้อ่ะต้องมากกว่า 24 โวลต์เนี่ย 20% ก็อาจจะประมาณ 30 โวลต์น่ะแต่ว่าคาปาทั่วไปมันไม่มีขายหรอก 30 โวลต์น่ะมันจะมี 25 โวลต์เช่นตัวนี้ 25 โวลต์เห็นไหม 10,000 ไมโคร 25 โวลต์ ก็มันก็ถ้าเราใช้ไฟ 24 โวลต์แล้วมาใช้คาปา 25 โวลต์มันไม่เหมาะครับคาปาเราอายุมันจะสั้น เนี่ยมันจะร้อนแล้วเราต้องเผื่อไฟกระชากอะไรด้วยก็ไม่เหมาะครับก็เลยจำเป็นจะต้องใช้คาปาที่เป็น 35 โวลต์ตัวนี้ นี่ครับ ดูขนาดไอ้ตัวนี้มันก็ใช้ 35 โวลต์ใช่ไหมแต่ว่าผมแปลกใจอยู่จุดหนึ่ง นี่ครับบอร์ดตัวเนี้ย ซึ่ง คุณจะเห็นไหมมันมีคาปา1ตัว2ตัวแล้วก็3ตัวตัวเล็กนี่อีก2ตัวแต่ว่าตัวเล็กนี่ทำไมมันใช้ 25 โวลต์ก็ไม่รู้นะผมไม่เข้าใจว่ามันออกมาแบบมาผิดหรือยังไงนะเห็นไหม เนี่ยตัวเนี้ยมันใช้ 25 โวลต์ ซึ่ง capa 3ตัวเนี้ย1 2 3เนี่ยมันขนานกันอยู่นะถ้าเราดูลายวงจรอะ เราไล่ดูลายวงจรเห็นไหม ไล่ดูลายวงจรนี่เห็นไหมเห็นไหมจุดนี้แล้วก็วิ่งมา capa ตัวนี้อีกเส้นหนึ่งก็เหมือนกันไฟบวกนี่คือไฟบวกวิ่งมา capa จุดเดียวกันเลยเนี่ยเห็นไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่าบอร์ดตัวนี้มันเป็นบอร์ดแท้หรือเปล่า อาจจะเป็นของก๊อปก็ได้เพราะว่าบอร์ดตัวเนี้ยผมได้มาประมาณตัวละ400เอง ได้ประมาณ400ครับตัวนี้ได้มานานแล้วแหละ ได้มาน่าจะ เกือบปีแล้วมั้งได้มานานมากครับตัวนี้เป็น3116นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยเผื่อพวกคุณไม่เชื่อแต่ว่าตัวเนี้ยบอร์ดตัวเนี้ยเวลาเปิดนะมันจะมีเสียง pop sound ดังอยู่ดังปุ๊กปุ๊กปุ๊กเวลาเราเปิดอะ ผมก็เลยมองว่ามันอาจจะเป็นของปลอมของลอกเลียนแบบก็ได้ เดี๋ยวผมไขให้ดูแต่ว่าตัวนี้เป็น IC 3116 อยู่นะ TPA 3116 จะให้ดูด้วยว่า IC หน้าตาแท้มันเป็นยังไงเพราะว่าล็อตหลังๆเนี่ยเริ่มไอจีนมันเริ่มหัวใสแล้ว มันออกแบบแล้วมันเอา IC ปลอมมาใส่ให้เราอะ IC เบอร์ที่ ไม่ใช่ของแท้น่ะเนี่ยแล้วมันซ่อนอยู่ใต้ heatsink ไง เราก็เลยไม่รู้ว่าแท้หรือปลอมนี่ครับพอแกะเอามา ถ้าของแท้นะ TPA 3116อ่ะ เนี่ยมันจะมี heatsink อยู่ตรงนี้ นี่ไม่ใช่มันจะมีช่องที่เป็นแบบว่า ให้ระบายความร้อนอ่ะตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นแผ่นเหล็กหรือแผ่นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อมันจะระบายความร้อนมาที่ heatsink ได้ดีแล้วมันจะทาซิลิโคนไว้ด้วยเพื่อให้ถ่ายเทความร้อนได้ดีมากครับเนี่ย อันเนี้ย ของแท้ครับถ้าคุณเทียบกับบอร์ดพวกไอ้ 502 MT เนี่ยคุณต้องไปดู IC มันจะเป็นหลังอย่างนี้เลยนี่หลังดำๆแล้วมันก็แปะอย่างเงี้ยซึ่งมันจะถ่ายเทความร้อนไม่ดีครับมันจะห่วยหน่อย นี่ครับหรือว่าถ้ามันเป็นของปลอมอ่ะบอร์ดหน้าตาเหมือนกันเลย แต่มันเอา IC ห่วยมาใส่ให้ตรงเนี้ยถ้าเราไม่แกะดูเราก็จะไม่รู้ นี่ครับอันนี้ผมก็เลยแกะให้ดูครับ เดี๋ยวเราจะมาโมคาปากัน ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยเดี๋ยว ไล่มาก่อนก่อนหน้านี้ผมก็โมไปแล้วนะบอร์ดนี้ผมก็โมคาปาไปแล้วTB21 โมไปแล้ว นี่ ใช้2ตัวเหมือนกันเพิ่มเข้าไป นี่เห็นไหมส่วนพวก TP21 เห็นไหมมันจะใช้ไฟ35คาปาก็ใช้35เหมือนกัน ไม่มีหรอกไม่มีเหมือนไอ้ตัวนี้หรอกไอ้ตัวนี้มาไงก็ไม่รู้25โวลต์ผมจะถอดออกดีก็ดีไหมเนี่ย แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปแทนมันก็ใส่ก็ ที่วางไม่พออยู่ดี โอเคไม่เป็นไรครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะโมอย่างนี้นะ ผมจะโมไว้ข้างหลัง นี่ครับ ผมจะขนานกับไอ้ตัวนี้เลย ไอ้ตัว 25 โวลต์เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวผมว่าผมจะใช้บอร์ดเนี้ย ผมว่าจะใช้ไฟให้มัน 24 โวลต์ไปเลย ตัวนี้ครับ ใช้ 24 โวลต์ให้มันไปเลย เพราะว่า อ๋อ จริงๆมัน ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันใส่ไดโอดมาถึง 3 ตัวนะ มันอาจจะ drop ไฟลงก็ได้นะ เนี่ย เราต้องวัดดูครับ เห็นไหม มันมีไดโอดกันย้อนกลับ ไม่แน่ใจว่ามันต่อขนานกันหรือเปล่า อ๋อ มันต่อขนานกันอยู่ครับ เพื่อให้กระแสมันได้สูง โอเค มันต่อขนานกันอยู่ ไดโอดตัวนี้ ปกติแล้วไอ้ไดโอดพวกนี้มันจะ ทำการป้องกันการเราต่อกับขั้วนะครับ สมมุติเราต่อสลับขั้วกันนะ วงจรเราจะไม่พัง เพราะว่ามีไอ้ไดโอด3ตัวเนี้ย ป้องกันการกลับขั้วอยู่ ไอ้ตัวนี้มันให้มาเยอะมากเลย ให้มา3ตัวเลย แปลกเหมือนกัน ไอ้บอร์ด TB21 ให้มา2ตัวเห็นไหม ตรงมุมนี้ TB21 ให้มา2ตัว แต่ว่าบอร์ดนี้ให้มา3ตัวเลย ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ กระแสไหลผ่านได้เยอะ ส่วน 502 MT ให้มาตัวเดียวเห็นไหม นี่ 502 MT 1 ตัว โอเค เราไม่ต้องไปสนใจอะไรมัน บอร์ดตัวนี้จริงเราจะโมวาง capa ตรงนี้ก็ได้ เช่นเดียวกัน แต่มันไม่สวยครับ ผมว่าจะวางข้างล่างกันแหละ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะวางจุดตรงไหน ก็ตัวนี้ครับ พอดีผมซื้อคาปามาขามันสั้น เราเลยต้องต่อสายหน่อย นี่ครับ คาปาผมไปซื้อมาเนี่ยได้ตัวละ5บาทเองมั้ง ถูกมากครับ คาปา ผมไม่แน่ใจว่าไอ้คนขายมันไปเอามาจากไหน แต่ว่ามันตัดขามาแล้วไงขามันสั้นน่ะ ผมก็เลยจะต้องต่อขามัน ก็ผมจะเอาขั้วลบลงบอร์ดไปเลยนะ จริงๆผมอยากจะถอดไอ้คาปาที่อยู่ที่บอร์ดเหมือนกันนะ ไอ้25 โวลต์ตัวนั้น อยากจะถอดออกจังเลยเนี่ย ไอ้2ตัวเนี่ย เห็นแล้วหงุดหงิดนะ ผมเห็นแล้วผมหงุดหงิดกับสเปคของมันน่ะ มันไม่สมควรที่จะใส่มา หรือว่าจะเอาออกดีวะ มันแค่220 โวลต์เอง เอ้ยนี่เดี๋ยวผมอธิบายอีกจุดหนึ่ง เวลาโมคาปาแนะนำให้อยู่ใกล้ IC ที่สุดนะ คุณดูการที่มันออกแบบมานี่ เห็นไหม การออกแบบจริงๆ คาปาเนี่ยต้องอยู่ใกล้ๆ IC อ่ะ เช่นบอร์ด 502 MT อ่ะ จะให้ดูตัวอย่างของบอร์ด 502 MT ก่อน มันยังออกแบบคาปามาให้อยู่ใกล้ตัว IC เลย เห็นไหม IC มันอยู่ตรงนี้ มันก็ออกแบบคาปาให้อยู่ยิ่งใกล้ยิ่งดีครับ เพราะว่ามันจะลดสัญญาณรบกวนอะไรได้ด้วย ตัวเนี้ยมันก็จะออกแบบให้ใกล้เหมือนกันแหละ แต่ว่ามันติด heatsink ไง มันก็เลยเอาไว้ตรงนี้ แล้วลายทองแดงมันจะเส้นใหญ่อะเนี่ย เส้นนี้คือเส้นลายทองแดงของไฟอะ ไฟเลี้ยง เห็นบอกก็ไม่รู้ นี่ครับเห็นไหม เส้นนี้ไฟเลี้ยงมันจะเข้าโดนขาริมเนี่ย ขาริมของ IC ทั้งสองฝั่งเลยนะ เนี่ย ส่วนคาปาตรงนี้ก็จะมีลายทองแดงเส้นใหญ่ๆเส้นนี้มา เข้าที่ขาริมของ IC เลย เพราะว่า ไอตัว IC มันต้องใช้ไฟกระแสเยอะไงมันก็เลยต้องออกแบบลายทองแดงให้ใหญ่ๆแล้วรู้สึกว่ามันจะสองขาเนี่ยมันจะถึงกันเนี่ย สองขาริมเนี่ยมันต้องใช้ไฟถึงสองขาเลยนะ สองขาริมสองเนี่ยหนึ่งสองเนี่ยกับสองขาริมเนี่ยเป็นขาไฟเลี้ยงของตัว IC ตัวเนี้ย มันเลยจะต้องทำให้มันใหญ่ ยิ่งใหญ่ยิ่งดี โอเค จะถอดดีไหมวะ25 โวลต์เนี่ยโอเคไม่ถอดแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวเราขนานเข้าไปเลย นี่ครับผมวิธีขนานผมก็อย่างนี้เลย ง่ายดี เอา ต่อขั้วลบลงไปข้างหนึ่ง นี่ครับขั้วลบมันมีขั้วลบกับขั้วบวกฮะ ขามันสั้นไงผมก็เลยเอาขั้วลบลงอย่างนี้ไปเลยนะ แล้วแต่สูตรใครแล้วกันนี่ ถ้าขาใครยาวมันก็ดีอย่าง ไม่ต้องทำอะไรมากแต่อันนี้ผมได้ขาสั้นนี่ ลงอย่างนี้ไปเลยอีกตัวหนึ่งก็เช่นเดียวกัน ขาลบพับมัน พับ <laughs> พอดีผมได้ขามาสั้นไปหน่อย นี่ผมก็เลยพับมันให้มันเลยออกมานิดนึง แล้วก็ ต่อให้ถูกขั้วนะครับถ้าผิดขั้วมีระเบิด นี่ โอเค และส่วนอีกขาหนึ่งแล้วก็ ต่อไฟบวกให้มัน ก็เดี๋ยวตัดสายไฟกันแป๊บหนึ่ง สายไฟไม่ต้องยาวมากหรอกครับเอาให้พอดีพอดี นี่ สายไฟ เส้นสั้นๆ ดีผมมีที่ปอกอยู่ นี่ ที่ปอกก็ดีนะ100 กว่าบาท แต่ว่า <laughs> มันสั้นเกินด้วยปอกยาก เดี๋ยว คลิปนี้หมดแต่โม้จริงๆทำจริงๆอะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แต่พอดีโม้ด้วยมันก็เลยนานหน่อย ปอกไม่ได้สายสั้นเกิน นี่ครับ ถ้าคาปาใครขายาวก็ไม่ต้องมาต่อแบบผม พอดีครับคาปาผมขามันสั้น ไม่รู้มันเป็นคาปามาจากไหนเหมือนกันไอ้คนขายผมซื้อจาก Facebook มาซื้อมาเยอะมากเลย เดี๋ยวมาปล่อยตัวละบาท2 บาทดีไหมเนี่ย ผมมีเป็นถุงอ่ะน่าจะประมาณ40ตัวได้อ่ะ แต่ไอตัว1,000ไมโคร25 โวลต์ผมได้มาน้อย ไอตัวเนี้ยผมได้มาน้อยจะหมดแล้ว เนี่ยตัวเนี้ย ผมเอาไว้ใช้กับบอร์ด 502 MT ตัวนี้ส่วนไอตัวดำมาผมมีเยอะ เดี๋ยวมาปล่อยต่อตัวละ10 บาทดีไหมเนี่ย เอากำไรซะหน่อย เดี๋ยวว่าจะเอาของไปลงขายใน Shopee ขายให้พวกคุณนั่นแหละ <laughs> หลอกขายแม่งให้หมดของเต็มบ้านหมดตอนนี้เดี๋ยวจะเอามาหลอกขายให้หมดเลยแล้วเราก็อวยว่าของมันดีทุกอย่าง ใช่ปะ นี่ครับเดี๋ยวเราบัดกีกันสายไม่ต้องตัดยาวหรอกครับเราเอาให้แค่อยู่พอแล้ว ถึงเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ยร้อนร้อน นี่ เหมือนจะอยู่แต่มันร้อนจังเลย แนะนำให้ใช้ ที่คีบครับนี่ ใช้แหนบเราก็มีแล้วทำไมเราไม่เอามาใช้ นี่ครับใช้แหนบมันจะได้ไม่ร้อนมือ เดี๋ยวบัดกีก่อน จริงๆน่าจะต่อสายก่อนนะค่อยเอาคาปาลง ถ้าคาปาขายาวก็ไม่มีปัญหาจบไปนานแล้วไม่ต้องมาต่อสายเสียเวลา นี่ แน่นหนึบแน่นหนึบ ลองดึงหน่อยว่าจะหลุดไหม ไม่หลุดครับนี่แล้ว เห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็บัดกีข้างบนอีก สักนิดหนึ่ง งอขาให้มันพอดี ให้มันพอดีกัน จะได้ไม่ต้องตัด โอเค แล้วเราก็ จะยิงกาวหรือจะแปะกาวสองหน้าก็ได้ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับการโมคาปา ง่ายๆใช่ไหมล่ะ เห็นไหม บางคนเขาก็ใส่เยอะกว่านี้แต่ว่าบางทีใส่เยอะที่ผมบอกอะ BMS มันตัด ถ้าใส่คาปาเยอะเกินไปอะ นี่ครับตอนนี้คาปาผมก็จะเป็นหมื่นกว่าแล้ว เวลาอัดเบสนะถ้าเราเป็นดอกลำโพงใหญ่ๆอะสมมติว่าเราใช้6นิ้ว2ดอกอะ สมควรที่จะโมนะครับผมบอกให้ถ้าใช้6นิ้ว6นิ้ว7นิ้วที่มันเป็นสัก2ดอกอะไฟมันจะได้ไม่ตกมันจะได้อัดเบสได้หนักๆนี่ครับ คุณไปดูพวกเครื่องเสียงรถยนต์ดิตัวอย่างก็คือจากเครื่องเสียงรถยนต์นั่นแหละ มันใส่คาปากันเยอะมากเลย ไอ้นี่เดี๋ยวผมต้องไปหาซิลิโคนมาทาก่อน ซิลิโคนทา CPU ผมมีอยู่ เดี๋ยวผมไปเอามาทาแล้วก็จะได้ยึดกาว ดีกว่าแล้วก็จะประกอบ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับจากการโมคาปาของตัวนี้ นี่ <laughs> ดูเหมือน มี <laughs> ทุ่นระเบิดอยู่ด้านล่างแถมวางเหมือนแพครับลอยน้ำได้เฮ้ยมันไม่เท่ว่ะจริงๆมันต้องสัก3ตัวมันจะเท่กว่านี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมไปหาคาปาอีกตัวหนึ่งดีกว่า โม3ตัวมันจะได้พอดีแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผม มาต่อกันครับพอดีผมไปเอาคาปามาเพิ่มครับนี่ผมบอกแล้วผมไม่ได้มีคาปาแค่ 2-3 ตัวหรอก นี่ มาอีกเพียบครับไม่มีอะไรครับแค่อวดว่ามีคาปาเยอะครับนี่มาอีก4ตัว พอไหมคุณว่า4ตัวพอไหม ถ้าพวกคุณบอกว่าไม่พอก็สักถุงหนึ่งไหมล่ะ <laughs> จะใส่แม่งทั้งถุงเลยดีไหมเนี่ยดูดิผมบอกแล้วผมมีเป็นถุง มีเยอะครับเดี๋ยวต้องทำกิจกรรมแจกคาปาเล่นๆซะแล้วเยอะจัด นี่ครับเดี๋ยวผมโมเพิ่มไปตอนแรกว่าจะใส่2ตัว ก็เลยเฮ้ย2ตัวมันถ้ามันวางงี้มันไม่สมดุลไงมันโยกได้เนี่ยแหละ สาเหตุที่ต้องใส่3ตัวเพราะว่าไม่อยากให้มันโยก ก็เดี๋ยวเราบัดกีเพิ่มก่อน บัดกีเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่ง แต่ผมไม่ลองเสียงให้ดูหรอกนะขี้เกียจเสียเวลา ก็เดี๋ยวต่อให้ดูแค่นั้นแหละว่าวิธีการต่อยังไงมันใช้ได้อยู่แล้วแหละแค่โมคาปาถ้าโมแล้วพังก็เกินไปแล้วแต่ว่าให้ถูกขั้วหน่อยนะดูขั้วมันให้ถูกต้องนี่ ขั้วลบอันนี้มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะสลับกับเมื่อกี้นิดหนึ่ง ผมต่อสายไฟก่อนดีกว่า ผมเพิ่งไปได้ตะกั่วมาใหม่ด้วยนี่ตะกั่วนี่ดีนะ บัดกีง่ายดีมันเป็นตะกั่วหรือเป็นหลีดฟรีก็ไม่รู้ ไอ้ตาเด็กเนี่ย น่าจะเป็นตะกั่วไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็ไม่รู้โอ้ยร้อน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 ก็ แหนบก็มีไม่ใช้ก็ ร้อนครับ ยิ่งบอบบางแบบผมด้วย ร้อนหน่อย โอเค โหร้อนจริงๆด้วย เพื่อ บัดกีโคบวกก่อนร้อนร้อนร้อน นี่ครับแล้วก็ขั้วลบบัดกี มืดไปหน่อยนะกล้อง แค่พอมองเห็น นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ยังไม่ได้ต่อขั้วบวกนะดัดขาก่อน ไม่อยู่เว้ย เรา ยึดเสร็จเราลองโยกโยกดูนะ ถ้ามันหลุดก็บัดกี้ใหม่ไปเลย ลองโยกโยกดูอะ เนี่ยอัดตะกั่วให้มันอีกหน่อย มันจะได้แน่น โอ้คลิปนี้นานเฉยเลย กะจะทำแป๊บเดียว นี่ครับแต่ว่าทำเสร็จแล้วเอากาวมายิงด้วยดีกว่า เพราะว่าคาปามจะได้ไม่โยก โอเคเรียบร้อย เหมือนไม่ค่อยอยู่อ่ะ อัดตะกั่วเข้าไปอีก เพื่อความชัวร์ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ กับการโมคาปาให้กับบอร์ดตัวนี้เป็นไง <laughs> ดูเหมือนแพเลยมันแพลอยน้ำได้ เด็ดดวงดีไหมล่ะ นี่ครับเป็นการโมคาปาส่วน heatsink ตัวนี้ พอดีผมไปเอาไอ้นี่มาแล้ว ถ้าจะให้ระบายความร้อนดีๆนะครับ มันก็จำเป็นจะต้องอัดซิลิโคนเข้าไป ใหม่ ซึ่งผมจะใช้ซิลิโคนของ CPU เลย นี่เช็ดออกซะ ซิลิโคนเดิมมัน ไม่รู้ว่าของดีหรือเปล่า ดีหรือไม่ดีไม่รู้ครับผมเช็ดออกหมดละ เช็ดออกให้หมด แล้วผมไปเอาซิลิโคนเทพมา นี่ อยู่ไหนวะแล้วผมก็ไปเอาซิลิโคนเทพมาครับนี่ ของดีนะครับตัวนี้ เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่ามันเป็นซิลิโคนสำหรับ CPU คอมพิวเตอร์ สำหรับ CPU คอมพิวเตอร์เลย ซึ่งก็ราคาก็แพงอยู่แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ เอามาหยอดคอมพิวเตอร์ของผม แล้วก็หยอดพวกการ์ดจอต่างๆเพราะว่า เวลาใช้งานนานๆแล้ว มันซิลิโคนมันแห้ง นี่ โอเคแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องหยอดเยอะนะครับหยอดเยอะแล้ว เปลือง มันวิ่งไปที่ขามันด้วย หยอดเยอะแล้วเดี๋ยวความร้อนมันจะวิ่งไปที่ขา ของตัว IC เราก็ หยอดแค่ให้มันอยู่บนข้างหลังก็พอละ ข้างหลังเนี่ยแล้วก็ทามัน อันนี้เยอะไปฝั่งนี้ นี่ ทาซิลิโคนเป็นไง ระดับยูทูบเบอร์ชื่อดังต้องอุปกรณ์ดีอีกแล้ว ไม่ใช่อุปกรณ์กะโหลกกะลาใช้ซิลิโคนตลาดนัดกระปุกละ10 บาทไม่ใช่ ระดับผมมันจะต้องนี่แหละ ซิลิโคนเทพซิลิโคนของ คอมพิวเตอร์ชั้นสูง นี่ ทาเข้าไปปาดเข้าไปให้เหมือนไอศครีมเลยนี่ แล้วก็ทำการยึด แล้วก็ทำการยึดคืน ทีนี้ผมก็จะได้ระบายความร้อนให้มันโคตรเทพ ระดับเทพเท่านั้น แต่ระดับเทพเขาคงไม่ใช้บอร์ดตัวนี้กันหรอก <laughs> บอร์ดปลอมบ้างเนี่ยคาปาบ้างยังใส่มาห่วยแตก <laughs> เอาชิบหายอุดรูคาปาผมอุดรูสกรูผม เดี๋ยว คาปาแม่งอุดรูสกรูผมหมดทุกอันเลย เหนียวเหนียวเหนียว อุตส่าห์จะโม้ซะหน่อย ดูดิ นี่ครับแล้วผมก็ยึดสกรูคืนเข้าไป ที่เดิม แต่ดันคาปาแม่งอุดสกรูทุกตัวเลย ยึดคืนครับ ต้องดัดมันใหม่เลย ไม่น่าเลย เดี๋ยวขอใส่ สกรูก่อน คาปาแม่งบังสกรูผมทุกตัวเลย โอเค แล้วก็ฝั่งนี้3ตัวครับสกรูมี3ตัวโดนคาปาบังทุกตัวเลย งัดมันขึ้นมาดีแล้วครับจะได้เช็คว่าเรายึดแน่นไม่แน่นด้วย ที่จริงไม่ต้องโมบ้าพลังแบบนี้ก็ได้นะเปลือง <laughs> เปล่าๆเพราะว่าผมเห็นเฉพาะเครื่องเสียงเทพๆเท่านั้นแหละที่เป็นหลัก100 วัตต์300 วัตต์ถึงจะใส่คาปาเยอะขนาดนี้ แต่ก็เพื่อความสะใจนะความบันเทิงของเราเนาะ บ้านรวยอ่ะก็บอกง่ายๆอ่ะ มีคนมาถามว่าเอ้ยทำไมมึงใส่คาปาเยอะขนาดนี้ เราตอบง่ายๆเลยครับ บ้านรวย <laughs> แค่นั้นแหละจบ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพราะว่ามันใส่เยอะไปบางทีก็ไม่มีประโยชน์อะแค่บอกบ้านรวยก็พอแล้วเราจะใส่เยอะแค่ไหนก็ แล้วแต่เรานะไม่ได้หนักหัวใครเนาะ <laughs> โอเคประกอบไขไอ้นี่ยึดเสร็จแล้วไม่รู้แน่นเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวมันแน่นเกินไปคลายหน่อยเพราะว่ามันชิด PCB เกินไป เพราะว่าตอนแรกผมไขมันก็ไม่ได้แน่นขนาดนี้ เดี๋ยวขามันจะช็อตกัน โอเคครับแล้วก็งอคืนมันที่เดิมเดี๋ยวไงผมจะต้องอุดยิงกาวมันไม่ให้มันเลื่อนอยู่ดี คาปาพวกนี้นั่นไงหลุดหรือเปล่าวะ เสียงมันจะหลุดเลยแต่ไม่หลุดอ๋อหลุดนี่ครับโยกดู แล้วมันหลุด เดี๋ยวบัดกีใหม่กัน นี่ไอตัวล่าสุดนี่หว่าเดี๋ยว ตะกัว โอเคเรียบร้อยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับกับการโมคาปาเป็นไง ดูมีราคาขึ้นมาเลยล่ะ นี่ครับ กับการโมคาปาให้บอร์ดฟ้า ซึ่งเราเอาคาปามาประกอบฉากหน่อยจะได้ดูดีๆ โอเคครับใครมีเรื่องสงสัยยังไงก็ลองถามมาแล้วกัน ว่า จะมีคำถามอะไรก็ลองถามผมก็ตอบมั่งไม่ตอบมั่งครับแล้วแต่อารมณ์ ก็ส่วนใหญ่ก็จะตอบครับบางทีทำคลิปไว้ทิ้งไว้นานแล้วก็ไม่ได้เข้ามาดูคลิปเก่าๆก็มีเหมือนกัน เนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ